โอ้โหแม่น่าทานไหมเนาะ
เออเครื่องในหมู
ดูนะครับดูโอ้โห
อืม
แต่ถ้าเกิดทางอีสานก็จะตำเอาไหมนะ ทุกคนนะครับ
ยำ
จะหั่นไว้เมื่อกี้นี้ทุกคนนะครับ หมดเลย
เดี๋ยวมา
ใส่แล้วครับนี่ นะครับ
ตักละตักใส่ถ้วยละ น่ากิน
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับก็วันนี้พบกับผมแล้วก็แม่ลำดวนอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาเข้าครัวนะครับวันนี้เราก็จะมาทำเมนูอะไรแม่วันนี้แม่
วันนี้สวัสดีเจ้าวันนี้มีเมนูยำเครื่องในหมู ของตั้งเหนือทำแบบยำไก่
นะทำแบบยำไก่
สูตรเหมือนยำไก่
นะครับ โอเค วันนี้วัตถุดิบที่เราจะเตรียมทำยำหมูนะครับมีอะไรแม่
มีไส้หมู
มีไส้หมู
มีตับหมู
มีตับหมู
มีหนังหมู
มีหนังหมูนะครับ อันนี้คือมีแค่3อย่างนี้นะแม่เนาะ
สามอย่าง
แล้วก็ส่วนประกอบที่เราจะทำ ยำครับมีอะไรบ้างแม่
น้ำพริกลาบ
มีน้ำพริกลาบนะครับอันนี้คือน้ำพริกลาบเราซื้อสำเร็จมาเรียบร้อยแล้ว
สำเร็จแล้วแต่เราจะต้องมาเติมกะปิ
อ๋อเติมกะปิด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมครับแม่
ก็เวลายำเสร็จแล้วต้องใส่ผักไผ่
ใส่ผัก
หอมด่วน
นี่ฮะ
เนี่ยแล้วก็ผักชี
อ๋อ ครับแล้วก็จะมีผักกับด้วยใช่ไหม
ผักกับมี
โอเคก็คือ
กับผักอะไรก็ได้ที่เราชอบ
แล้วครับเอา เรียบร้อยนะครับอันนี้คือส่วนประกอบที่เราจะมาทำยำเครื่องในหมูกันนะครับใช่ไหมเนาะ
สูตรเดียวกับยำไก่นั่นแหละน้ำพริกก็แบบเดียวกัน
แล้วครับโอเคนะครับเรามาดูนะครับวิธีการทำว่าทำอย่างไร มาดูแม่เริ่มต้นการทำอะไรแม่
จุดไฟตั้งน้ำจะต้มเครื่องในหมู
แล้วไฟกันไหมเนาะ
ตั้งหม้อ
เพื่อที่จะต้มเครื่องในหมูใช่ไหมแม่
ต้มเครื่องในหมู
โอเคนะครับเรามาดูแม่ลำดวนนะครับทำนะครับ นี่เราใส่หม้อนะครับแล้วก็เติมน้ำนะครับทุกคนนะครับ เพื่อที่จะต้ม
ให้มันท่วมไส้
อ๋อให้ท่วมไส้ได้ไหมนะ
ให้ท่วมเครื่องใน
อันนี้คือเราตั้งต้มยังไงแม่ให้เปื่อยมากน้อยแค่ไหนแม่ประมาณ
ปานกลาง
ปานกลาง
เปื่อยลำก็ไม่ดีต้องพอดีให้ได้เคี้ยวเหนียวบ้าง
อ๋อไม่ต้องสุกมากเท่าไหร่
ไม่ต้องสุก
ปานกลาง
สุกแต่ว่าไม่เปื่อย
สุกแต่ไม่เปื่อยปานกลางนะครับคือกินให้มันเหนียวมั่งเพราะงั้นเนี่ยโอเค แล้วเปิดว่า
เดือดเราจะเอาเครื่องในหมูใส่
นะครับโอเคนะครับเราก็จะมาใส่เครื่องในหมูนะครับหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะทุกคนครับ มาดู
ใส่ไส้
ใส่ไส้ก่อนนะทุกคนนี่
ใส่หนัง
ใส่หนังนะครับทุกคนนี่กดไปนะครับนี่
ใส่ตับ
แล้วก็ตับด้วย นี่ ใส่ตับครับ
ใส่ตับหมู
ตับหมูนะครับ
อ้าวเดี๋ยวเรารอสุกแล้วมาเจอกันอีกที
นะครับอันนี้คือเราจะตั้งต้มไว้ประมาณเท่าไหร่แม่
ครึ่งชั่วโมงได้
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้
พอสุกแล้วเราจะมานี่
โอเคนะเราก็จะปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะ
ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวสุกแล้วเราจะมาเปิดอีกที
โอเค
ใส่
โอเคนะทุกคนครับหลังจากที่เราตั้งหม้อไว้นะก็รอประมาณสัก20-30 นาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเครื่องในหมูกันอีกทีหนึ่งนะทุกคนครับ มา ทุกคนครับมาดูนะครับ โอ้แม่หม้อได้แล้วแม่
สุกแล้วสุกแล้ว
มาดูโอ้ ตอนนี้คือไส้ก็ได้ไหมเนาะ
เราจะออกมา
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไส้ ออกมานะครับนี่
ใส่ออกมา
ใช้เวลาประมาณ30 กว่านาทีไหมเนาะ ประมาณนี้นะครับ
เอาหนังออกมา
ดูหนังนะนี่ หนังก็สุกแล้วเด้งๆเลยไหมเนาะน่ากินมาก
ตับก็สุกแล้ว
ตับก็สุกแล้วนะครับ อันนี้คือเราก็จะเอามายังไงแม่มาหั่นรวมกันไหมเนาะ
น้ำเย็นแล้วหั่นรวมกันเดี๋ยวจะเอาไปยำ
โอเคปิดไฟกันไหม
เดี๋ยวยังไม่ปิดเอานี้เขาใส่หม้อ
เดี๋ยวเราปรุงเหรอ
กะปิต้มกับน้ำร้อน
อันนี้คือเป็นหม้อ ต้มเมื่อกี้นี้ครับเราก็จะเอากะปิใส่เท่าไหร่แม่กะปิ
ไม่ถึงช้อนอ่ะไม่ถึงช้อนโต๊ะ
ไม่ถึงช้อน ประมาณนี้นะเนาะ อันนี้คือ โอเค
ต้องต้มกะปิ เพราะน้ำพริกเขาไม่ได้ใส่กะปิมา อ้าวทิ้งไว้
อันนี้คือหม้อต้มเราก็ต้มทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหั่น เครื่องในกันไหมเนาะ
หั่นเครื่องใน
มาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นไส้ก่อนนะทุกคนนะ
หั่นหนังก่อนเดี๋ยวไส้รอเย็นหน่อย
นี่ โอเคหั่นหนังก่อนนะครับ ประมาณนี้ไหมเนาะ
ชิ้นขนาดนี้แหละไม่บางไม่หนาพอดีพอดี
อันนี้คือหลังจากที่เราหั่นแล้วต้องทำไงต่อแม่ขั้นตอนต่อไปพูดถึง
เดี๋ยวเราไปยำ
เราก็จะไปยำเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะหั่นพวกนี้ให้เสร็จ
ผัดน้ำพริกผัดน้ำพริกให้หอมก่อน
เรียบร้อยก่อน อ๋อ
เดี๋ยว หนาพอดีพอดี
ใส่ในเราหั่นพอดีพอดีไหมเนาะ แต่ถ้าเกิดทางอีสานก็จะตำเอายังไงนะ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับแม่เนาะ
ผัดน้ำพริก
เราก็จะมาผัดน้ำพริกอันนี้คือเป็นน้ำพริกอะไรแม่นะ
น้ำพริกลาบน้ำพริกลาบ
เป็นน้ำพริกลาบนะครับก็คือใส่น้ำมันนิดหน่อยนะทุกคนนะครับ
ยำ ผัดให้หอม
อันนี้คือเป็นน้ำพริกยำใช่ป่ะ
ใช่
แตกต่างจากน้ำพริกลาบไหมแม่
ฮะตา
ตัวเล็ก
เหมือนน้ำพริกลาบแต่เรามาเติมกะปิหน่อย
อ๋อแต่เรามาเติมกะปิหน่อยนึง
เพราะว่าน้ำพริกเขาไม่ได้ใส่กะปิมา
นะครับ อันนี้คือเราจะคั่วขนาดไหนแม่
ให้มันหอมอ่ะ
ผัดให้จนหอม
พอหอมได้ที่แล้วยาวน้ำนี่ก็ใส่
นะครับ
น้ำต้มเขาใส่
อันนี้คือแม่ก็จะทำให้เห็นในกระทะนะครับ น้ำเนี่ยเราเยอะไหมเอาเยอะไหม
ให้มันท่วมเครื่องในอ่ะ
ให้มันท่วมเครื่องในที่เราจะมาทำยำกันนะ นี่
เราจะปรุงรสก่อน
ต่อไปนะครับเราก็จะมาปรุงนะครับ
รสดีช้อนพูน
มีรสดีนะครับ โอเค
ชูรส
ต่อไปครับ
ช้อนพูน
ชูรสนะครับ
ช้อนชา
ช้อนชาพูน
น้ำปลานิดหน่อย
เติมน้ำปลานิดหน่อย อันนี้คือเครื่องปรุงใส่แค่นี้เลยนะ
ใส่แค่นี้แหละ
แล้วก็คน
เอาเครื่องในเขาใส่
นะครับ อันนี้คือเราก็ใส่เครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้น
น้ำพริกลาบก็ใส่ละ
นะหลังจากนั้นเราก็จะมาใส่
เครื่องในที่เรายำหั่นไว้เมื่อกี้
โอเค นะครับเราก็จะมาใส่เครื่องในทั้งหมดนะครับที่เราจะหั่นไว้เมื่อกี้นี้นะทุกคนนะครับ หมดเลยไหมเนาะ
หมดเลย
นี่ทุกคน
น้ำจะน้อยไปหน่อย
ถ้าเกิดน้ำน้อยก็เติมน้ำอีกหนึ่งไหมเนาะ
ให้มันท่วมอ่ะ
ให้มันท่วม ก็คือน้ำสต๊อกที่เราตั้งไว้นะทุกคน
ที่เราต้มอ่ะ เดี๋ยวมาหั่นผักนะต่อยนี่ใส่แล้ว
โอเคนะครับหลังจากที่เรา ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาหั่นผักที่เราเตรียมไว้นะทุกคนนะครับมาดู เห็นไหม ตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ อันนี้คือเป็นผัก3อย่างที่รวมกันไว้
ผักไผ่หอมด่วนผักชี3อย่าง
นะครับ
หอมผักไผ่หอมด่วน
หอมเนาะ
หอม
มีแค่นี้ใช่ไหมที่จะเอาไว้โรยหน้า
เสร็จละไปใส่ละ
เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่เลยนะครับทุกคน
ปิดไฟก่อนนะเดี๋ยวผักมันจะ
โอเคใส่แล้วครับนี่
หอม
หอมน่ากินไหมเนาะ
หอมผักไผ่หอมรวน
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเหรอแม่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ถ้าเกิดเป็นไทยอีสานนี่คือต้องใส่ข้าวคั่วหน่อยเนาะ
ขาดข้าวคั่วไม่ได้ข้าวคั่วพริกป่น
ข้าวคั่วพริกป่น
น้ำปลาร้านิดหน่อยอีสาน
แต่ทาง ภาคเหนือนี่ใส่พริกป่นไหมไม่ใส่เลยเหรอ
ไม่ใส่ไม่ใส่ใส่พริกลาบใส่พริกลาบมันแตกต่างกัน
แค่นี้เองเหรอ อ๋อนะครับก็ทางภาคเหนือก็จะใส่พริกลาบแทนนะครับถ้าเกิดภาคอีสานจะใส่ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่นนะครับอันนี้คือก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่ถ้วยกันครับ
มาตักละตักใส่ถ้วยละ
โอ้โหแม่น่าทานไหมเนาะ
เครื่องในหมู
ดูนะฮะดูโอ้โหสุดยอด
ครึ่งโลก็ได้เยอะนะครึ่งกระทะนะ
นะครับ อ๋อ นะครับเราก็จะมาตักใส่จานนะครับทุกคน มาเลยครับ โอ้ น่ากินมากไหมเนาะ
ใช่
เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่โอ้โหน่าทานมากเลย
เสร็จแล้วเจ้ายำเครื่องในหมูสูตรแม่ลำดวนเจ้าลำแต่หนา อย่าลืมกดติดตามช่องเชฟต๋อยพาเพลินตัวเนอเจ้า
เย
สุด้ยอด